เปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ลงทะเบียนเกษตรกร ผู้บ่มีบัญชี ธกส รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เริ่ม เจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ เปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ลงทะเบียนเกษตรกร ผู้บ่มีบัญชี ธกส รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เริ่ม เจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่รักของสาวอุบลค่ะ สาวอุบลมาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับชมนะคะ ก่อนจะไปฟังข่าวสารดีๆข้างช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังแรงใจให้สาวอุบลนี่เด้อค่ะ ที่สำคัญกดกระดิ่งค่ะ ติ๊งติ๊งจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอุบลแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะค่ะเนาะไปฟังรายละเอียดข่าวนำกันค่ะ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส จะเปิดให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตั้งแต่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บ่มีบัญชี ธกส แต่มีบัญชีของธนาคารอื่นสามารถลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ค่ะ นายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการ ธกส กล่าวว่าผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เยียวยาจะต้องเป็นผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วและผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ควบคุมเกษตรกร สิบ ล้านรายใส่งบประมาณอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดย ธกส จะเริ่มจ่ายให้เกษตรกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ ส่วนขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรที่มีบัญชีของ ธกส อยู่แล้วทาง กส จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ในกรณีที่มีบัญชีเงินฝากกับ ธกส แล้วสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้ หลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา จะต้องบ่ซับซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกัน และเมื่อ ธกส ได้รับเงินจากกระทรวงการคลังจะรีบโอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรต่อไป โดยกระจายการโอนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ ประมาณวันละหนึ่งล้านบาท โครงการโอนเงินบรรเทาความเดือดร้อนดังกล่าว ธกสจะเร่งดำเนินการอย่างเคร่งครัด ซึ่งนอกจากเกษตรกรบ่จำเป็นต้องมีบัญชีฝากกับธกสแล้ว ยังสามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกสถอนเงิน เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคารได้ หรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันของธกสค่ะ ถอนเงินได้โดยบ่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารได้อีกด้วย นายอภิรมย์กล่าวค่ะ สำหรับมาตรการเยียวยาครัวเรือนละ ห้าพัน สามเดือนรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ของกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์มาตรการรัฐบาลที่ออกมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัวเป้าหมายบ่เกิน สิบ ล้านรายแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์จำนวน แปดจุดสี่สาม ล้านราย และกลุ่มที่สองเกษตรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลทะเบียนเกษตรกรบ่เกิน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านราย นี่คือข่าวสารดีๆที่สาวอุบลมาอัปเดตบอกพ่อแม่พี่น้องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจสาวอุบล ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงค่ะ มื้อนี้สาวอุบลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ